สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามคนเก่าคนเดิมคือเก่าค่ะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ นั่นก็คือ ผัดหมี่สีชมพูค่ะ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็นำไข่ของเรามาทอดไว้ ไข่นี่เราสิใส่อยู่ประมาณสามฟองนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรบ้านๆ ค่ะ แต่ว่าแซ่บมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็สินำไข่มายีๆ ไว้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นตักพักไว้ก่อนค่ะ ผู้ใดผัดบ่เป็นสามารถทำตามสูตรนี้ได้แซ่บมากค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันจักหน่อย เพื่อเราสินำหอมเจียวค่ะ เราสินำหอมไปเจียวนะคะ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ เจียวๆ ให้มันหอมค่ะ เราสิปรุงซอสของเรานะคะ ซอสที่เราจะผัดเส้นผัดหมี่ เส้นผัดหมี่ไวๆ ค่ะ หลังจากนั้นปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนนะคะ หลังจากนั้นจะเติมน้ำสักเล็กน้อยหนึ่งค่ะ ใส่น้ำประมาณ 2 ช้อนนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะใส่ประมาณ 3 ช้อน 3-4 ช้อนนี่แหละค่ะพี่น้อง จะหวานนำแหน่จักหน่อยนะคะ ผัดหมี่สีชมพูออกจะหวานแหววจักหน่อยค่ะ หรือว่าแล้วแต่ความชอบความหวานของเรานะคะ สามารถปรับปรุงเอาตามรสชาติที่มักได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่ซอสของเราลงไปเลยค่ะ จะเป็นซอสเย็นตาโฟนะคะ เป็นซอสสำหรับผัดหมี่โดยเฉพาะเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดง่ายๆ นะคะ ผัดหมี่สีชมพูของเรา ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของซอสผัดหมี่แล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ซอสเราก็สามารถชิมเอาตามใจชอบได้เลยค่ะ ว่าเรามักรสชาติประมาณใดค่ะ ถ้าเราบ่ชอบตอนใด เราก็สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ตอนนี้ได้ค่ะ หลังจากซอสของเราได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ได้รสชาติที่ตามใจชอบและตามต้องการแล้ว เราก็สินำเส้นของเราค่ะ มาใส่เลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ เส้นเราก็สิแช่น้ำไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เส้นหมี่ไวๆ นะคะ นี่จะเป็นเส้นหมี่ไวๆ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ เพื่อให้น้ำซอสของเราได้ซึมซับเข้ากันกับเส้นนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ น้ำซอสของเราก็สิซึมเข้าเส้นแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิยีๆ คลึงๆ เข้าจักหน่อยนะคะ หลังจากเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เราก็นำไข่ของเราที่เราทอดไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ใส่ลงไปเลย และตามด้วยกุยช่ายกับต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้อง ผัดหมี่สีชมพูนะคะ นี่นะคะ ผัดหมี่สีชมพูเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ สูตรนี้จะใช้เส้นหมี่ไวๆของเราอยู่ซองหนึ่งนะคะ เรียบร้อยเราก็สิตักเสิร์ฟเลยค่ะบัดนี้ ผัดเองกินเองค่ะพี่น้อง นี่นะคะ
Wow.
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จผัดหมี่เส้นสีชมพูของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหมี่สีชมพูค่ะ หน้าตาออกมาก็สิได้ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง ถ้าชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ